สบายดีสบายดีสำหรับผู้ที่มักหักในเรื่องการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องการปลูกฝังสำหรับมือนี้ชิมาวาเกี่ยวกับวิธีและขั้นตอนการหยอดเม็ดมักแตงลงคุมให้งอกลอยเปอร์เซนต์เลยเนาะก่อนอื่นมดฮักก็ต้องกระตุนกระตุนเม็ดแตงโดยการเอาน้ำห่อนหนึ่งจอกน้ำเย็นหนึ่งจอกผสมเข้ากันแล้วก็ เอามักแตงเม็ดมักแตงลงแสแสก็นจนกว่าหนำชิเย็นแล้วก็เอามาหอ่อใส่ผ้าที่มีความซุมเนาะจุบหนำแล้วปั่นให้พอมัดๆแล้วก็ห่อไว้เอาเอาใส่ในทุงยางหัดไว้ปะไว้เอ่บ่เกินสากสีสมโมงถือว่าเม็ดแตงก็เจง,งอกลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้ถือว่าเห็ดตอนเสารมือว่านนี้มือนีเขามาใครก็ถือว่ามีความงอกสำนีเนาะแล้วก็เพื่อหับประกันหาเขตใดมีนูก็จะกอ่าเห็ดจัดการเกี่ยวกับนูสะก่อนเนาะคำว่ามีหมดหลายก็จะอาจจะผสมสารกันหมดเข้าไปนำ ผสมสรารกันหมดเพื่อบุห้ยหมดมากัดมาคนกินเอาไปกินอยู่ในห้างหรือว่าแมงใหม่ชนิดอื่นๆเนอะบวว่าจะเป็นจิงลีดหรือว่าจินยยัยก็มา,า,มาทำลายในตอนต้นอยังหน่อยคือกันกาหลังจากผสมสรารกันหมด เป็นที่ห้หอยแล้วก็นำลงไปยอดในคุมที่เฮากะเกียมไวน้นั่นเนาะซึ่งเฮาจะยอดอคุมละสองเม็ดสองเม็ดหับประกันว่างอกลอยเปอร์เซ็นต์แต่ละคุมถือว่าได้งอกมดเพราะว่าเฮาได้กระตุนให้ทังเม็ดแตงแตกเจา้าเป็นที่เห้หอยแล้วเนาะสนั้นก็หยอดก็บับประกันว่า งอก,100นนอกลอยเส้นแน่นอนรบอกกดท่วมนี่แหละตัวนี้กาถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีความหักประกันคันเฮาบอบบกกระตุนก็จะมีบางเม็ดงอกบางเม็ดก็ชิบ,บอง,งอกเพราะว่าความงอกในเม็ดพันก็จะอยู่ในเหล่าเก่าสิบเปอร์เซ็นเะนั้นอีกสิบเปอร์เซ็น กาสิบงอกสนั้นเหากระตุนแบบนี้กาเจะเห็ดไฮม็ดนั้นงอกดีกาดจะจอดะอคุนเล้มละสองเมตรสองเมตรสำหรับระยะห่างใการปลูกจะนีแม่เขาใส่สี่สิบเซนหรือว่าสี่สิบเซนติเมตร ัดประกันสองอีกสองอีกสอกงสาวันหรือว่าหาวันในกรจิกเป็นใบเกิดเป็นใบจริงออกมาแล้วเนาะกาบางว่าจะเป็นบทเฮียนบนหน่อยบทลายก็หน่อยเนาะสำหรับผู้ที่มักหักแล้อก็ผู้ฝัง ท่อยนึงออทมไม่ต้องหางักเรื่องการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องการท้องห่านแหงนี่มันหานโอ้ยนี่แม่มันจะแห้งว่าแห้งว่าแห้งกษัตริย์มนีก็มีแห่งงานมาสวยกระจายเติบเนาะมีลูกลูลานลานมาสวยในการเจาะหูนิดหน่อยก็สวยในการเจาะหูใหงความสม่ำเสมอและผู้ใหญ่ก็จะเห็ดเกลยดในการปลูก กับประกันบ่ายมีความเสียหายและคัะประกันให้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้คัะประกันว่าเละงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ลดเรื่องเรื่องรื้อตะจีเรียนกัมีูชาจะเป็นบัญชี63เดือนหา2,000เอสนาะการลังจากนั่นก็จะได้อัปเดตให้เบิ่งเป็นแต่ละระยะ จนถึงเลยเเก็บเกี่ยวว่นใดจักมือเก็บเกี่ยวสารพันนี้อีกะระบุนในกระปองสามสห้าหาสวันสมัเก็บเกี่ยวระยะพันมากาส่วนใเป็นสามหาวันเก็บเกี่ยวไดตอนนี้ก็จะเป็นแจนงมที่ว่าปลูกในสวนเนาะมวยยกินละ เอามาให้เด็กน่อยผู้มาวนกินแบบธรรมศาสตรกันเลยกินอยู่นะชวนจะแสบปลูกเองกินเองจะแ่าให้ร้านน่อยกินกันนะกินไหมก mm. <onta. S 1> ินไหมกินดีบ้างน่อยแงไว้บ้างน่องไว้มันกินัดเขึนอ่่า่น่าาาเา Yeah.